ไง ฉันชื่อว่ามอลลี่ อย่างที่คุณคงรู้อยู่แล้ว ฉันใช้เวลาตลอดปีที่แล้วกับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ และทำเงินจากมันได้อย่างมหาศาล แต่มีเรื่องขำนิดหน่อย ฉันไม่รู้เรื่องเกมคอมพิวเตอร์เลยล่ะค่ะ คุณคงสงสัยใช่ไหมว่าทำได้ยังไง ก็อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณก็ได้รู้เอง ฉันเป็นแค่เด็กสาวธรรมดา ฉันเข้าวิทยาลัยไม่ได้ ก็เลยทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง เพราะไม่มีใบปริญญา ฉันเลยทำงานได้แต่คนขายพิซซ่า มันไม่ใช่งานในฝันอยู่แล้ว แต่อย่างแรกเลย มันทำให้ฉันอยู่ได้ และอีกอย่างฉันชอบพิซซ่า ในตอนเย็นฉันฝันว่าจะได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ให้กับชีวิตในอพาร์ตเมนต์ และถ่ายวิดีโอขำขัน ส่วนใหญ่จะเป็นคลิป reaction คลิปดัง แล้วก็รีวิวสินค้าใหม่ ฉันแทบไม่มีผู้ติดตามเลย และไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินเลยล่ะค่ะ ฉันแค่ชอบพูดคุยกับผู้ชมเฉยๆ และพูดเลยว่าฉันทำได้ดีมาก เย็นวันหนึ่งฉันนั่งเล่นแล้วก็อ่านคอมเมนต์ในช่องของตัวเอง และทันใดนั้น ฉันก็ได้ข้อความที่ไม่คุ้นเคยจากคนชื่อชอนส่งมาหา ผมมีข้อเสนอทางธุรกิจมาให้คุณ ติดต่อผมมาสิ คนชื่อชอนเป็นใครเนี่ย เขาต้องการอะไร ฉันแอบกลัวนิดหน่อย แต่ฉันสงสัยก็เลยตอบแชทเข้าไป เขาตอบกลับมาเร็วมาก ชอนเขียนว่าเขาเป็นเกมเมอร์มืออาชีพ และเขาเริ่มอยากทำช่อง stream เกม แต่เขาไม่อยากเป็นฝ่ายออกหน้ากล้องเอง และพร้อมกันฉันก็สนิทกับกลุ่มผู้ชมได้ดีมาก เขาเลยแนะนำให้ฉันทำงานร่วมกับเขา เราจะทำยังไงกันนะ ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันจะเป็นคนเล่นเกม และเธอก็พูดไปด้วยทำทีเป็นว่าเป็นฝ่ายเล่นเอง ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมเลย แต่ชอนบอกว่าไม่มีปัญหา แค่พูดเก่งและรู้ว่าพูดกับผู้คนยังไง ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว เดี๋ยวทางเขาจะเตรียม gameplay เจ๋งๆเอาไว้ให้เอง ข้อเสนอนี้น่าสนใจ ฉันก็เลยตอบตกลง เดี๋ยวเย็นถัดมา ฉันก็สร้างช่องขึ้นมา และเริ่ม stream เกม ชอนเป็นคนเล่นเกมแนวยิงจากที่บ้าน และฉันก็นั่งอยู่หน้ากล้องในอพาร์ตเมนต์ และแสร้งว่าเป็นคนเล่นเอง เราทำได้ ไม่มีใครสงสัยเลย ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ทักษะการพูดช่วยได้เยอะมาก หลัง stream จบ ชอนก็แสดงความยินดีกับการเปิดตัวที่ทำได้ดีมาก จากนั้นชอนกับฉันก็เริ่ม stream กันเป็นประจำในช่อง เดือนหนึ่งผ่านไป ฉันเริ่มรู้ศัพท์ต่างๆของเกมเมอร์ตัวจริง ชอนสอนทุกอย่างให้ฉันรู้ ฉันได้ผู้ติดตามและยอดวิวมากขึ้นเรื่อยๆ ชอนเขาเล่นเกมเก่งมากๆเลย และทุกคนคิดว่าสาวสวยพูดเก่งเป็นคนเล่น ช่องของเราเลยเป็นจุดสนใจ1 เดือนผ่านไป ฉันเห็นเงินในบัญชีตัวเองเป็นครั้งแรก ฉันรีบโอนครึ่งหนึ่งให้ชอนทันที ฉันซึ้งใจมากๆที่เขามอบโอกาสหาเงินมากขนาดนี้ให้กับฉัน ก็เลยตัดสินใจซื้อพิซซ่าถาดใหญ่สุดๆเป็นของขวัญ ปรากฏว่าชอนก็ชอบพิซซ่า คนส่งพิซซ่ามอบของขวัญจากฉันให้ชอน เขาแชทมาว่าชอบเรื่องเซอร์ไพรส์มาก ฉันเริ่มคุยกับชอนทุกวันเลย ปรากฏว่าเขาเป็นผู้ชายที่ตลกและใจดี แต่พร้อมกันนั้น เขาก็ทำตัวลึกลับมาก ฉันไม่รู้เรื่องของเขาเลย ชอนไม่อยากบอกฉัน เขาไม่เคยส่งรูปตัวเองมาให้ดู เสียงเขาก็ไม่เคยได้ยิน เขาบอกว่าไม่ชอบเสียงตัวเอง สิ่งเดียวที่ทำได้คือแชทคุยกัน วันหนึ่งฉันทำงานที่เคาน์เตอร์ร้านพิซซ่า และคิดมุกเตรียม stream ในวันนั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียง มอลลี่ ไม่อยากเชื่อเลย คุณจริง ๆ ด้วย มีชายคนหนึ่งยืนต่อหน้าฉันด้วยสายตาชื่นชมสุดๆ เรารู้จักกันเหรอคะ ฉันถามเขาไป เขาบอกว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์และดู stream ของฉันทุกวัน เขานับถือในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ฉันปลื้มใจมากที่ผู้คนเริ่มรู้จักฉันแล้ว อีกอย่างผู้ชายคนนี้ก็น่ารักมาก ฉันชอบเขาในทันที เขาชื่อว่าลาฟ เราคุยกันราวๆครึ่งชั่วโมงเลย เราแลกเบอร์กัน และตกลงว่าจะเจอกันบ้าง เขาโทรหาฉันในทุกๆเย็นเลย และชวนฉันไปกินข้าว เขาน่ารักมาก แน่นอนว่าฉันตกลง เราคุยกันตลอดเย็นวันนั้นบนโต๊ะอาหาร และราฟก็มาส่งที่บ้าน เขามองฉันด้วยสายตารักใคร่สุดๆ และฉันยอมให้เขาจูบ เอาสั้นๆ เราเริ่มคบกันแล้วค่ะ แน่นอนว่าฉันไม่ได้บอกอะไรกับชอน เขามีโอกาสมาเจอฉันได้ แต่เขากลับเลือกเจอฉันแต่ในโลกออนไลน์ และฉันอยากได้แฟนจริงๆ ซึ่งก็คือลาฟ และแน่นอนว่าฉันก็ไม่ได้เล่าเรื่องชอนให้เขาฟัง เรื่องเป็นแบบนี้ตลอด1 ปี ช่วงนั้นช่องของเราติด top 10 และมีผู้ติดตามเป็นล้าน มีหลายบริษัทต่อแถวเสนอโฆษณาลงใน stream ฉัน พวกเราทำเงินมากพอจนฉันออกจากร้านพิซซ่า และย้ายไปอยู่เพนท์เฮาส์สุดหรู ฉันไม่รู้ว่าชอนเอาเงินส่วนแบ่งไปทำอะไร แต่ฉันเอาไปใช้ชีวิต ทั้งปาร์ตี้สุดหรู ร้านอาหารแพงๆ ท่องเที่ยว ลาฟก็อยู่กับฉันเสมอ เขาทำดีกับฉันมาก เขาบอกว่าอยากย้ายมาอยู่กับฉัน แต่ฉันก็บอกปัดไป เพราะไม่งั้นเขาจะได้รู้ความลับของฉันกับชอนพอดี แต่แฟนหนุ่มของฉันก็ไม่ยอมแพ้ เขาบอกว่าไม่อยากแยกห่างจากฉัน และฉันก็บอกความจริง ฉันบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉันและชอนในการ stream ฉันกลัวว่าบอกไปแล้วเขาจะทิ้งฉันไป แต่เขากลับยิ้มแล้วก็บอกว่ารักฉันมากๆ ฉันดีใจสุดๆ เขาย้ายมาอยู่กับฉันแทบจะในทันที และฉันก็อัดวิดีโอกับชอนอยู่ และในตอนเย็นไลฟ์กับฉันก็มีแขก และปาร์ตี้จัดกันเสียงดัง แฟนของฉันชื่นชมฉันไม่หยุด เขาเคยบอกว่าฉันประสบความสำเร็จช่องได้เป็นเพราะฉัน และชอนก็แค่เกาะฉันเท่านั้น ฉันบอกว่าไม่ใช่ แต่ฉันก็เริ่มฉุกคิดขึ้นมา เพราะว่ายังไงซะผู้ชมก็ไม่ได้มาดู gameplay เขาเข้ามาเพื่อดูและฟังฉันพูด แต่แล้ววันหนึ่งชอนก็พูดตรงๆเลยว่า ไล่ชอนออกไปซะ ไม่ต้องมีเขาหรอก ผมก็เล่นเกมเก่ง ผมเล่นแทนให้คุณก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอก และธุรกิจจะเป็นของเราเท่านั้น ฉันเริ่มเก็บเรื่องนี้มาคิดมากขึ้น เงินของเราก็เริ่มร่อยหรอ ฉันเริ่มชินกับชีวิตหรูหรา และตัดสินใจว่าเก็บเงินทั้งหมดไว้เป็นความคิดที่ดี ฉันรวบรวมความกล้าอยู่2-3 วันแล้วก็ในที่สุด ฉันก็ไปคุยกับชอนว่าฉันซึ้งใจในเวลาที่เราได้ลุยด้วยกันมานาน แต่ว่าฉันต้องทำช่องโดยไม่มีเขา ฉันแปลกใจมากเพราะเขาตอบมาได้นิ่งมากแล้วก็อวยพรให้ฉันโชคดี ฉันรู้สึกแย่ แต่ก็จนฉันได้เงินจากการ stream เต็มๆ เพราะว่าไม่ต้องแบ่งใคร ก็แฟนหนุ่มกับฉันยิ่งใช้เงินเป็น2 เท่า ตอนนี้ลาฟเล่นเกมแทนชอน ฉันก็เริ่มอัด stream น้อยลงแล้วก็น้อยลงเรื่อยๆ ฉันไปหาช่างแต่งหน้าบ่อยๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ไปสปา ซึ่งทุกคนสังเกตได้ เริ่มมีคอมเมนต์ไม่พอใจโผล่มาในช่องมากขึ้น และผู้ชมก็เริ่มกด unsub ด้วย ผู้ชมบอกว่าฝีมือฉันห่วยลง ไม่มีอะไรน่าดูแล้ว ข้อเสนอโฆษณาก็หายไป มีบริษัทอยากจ่ายเงินจ้างฉันน้อยลงอีกด้วย แต่พวกเราก็ยังใช้เงินมือเปิบไม่หยุด ไม่นานเงินก็หมดจากบัญชีไม่เหลือเลย ฉันช็อกมาก ฉันขอให้ลาฟช่วยเพราะว่านี่เป็นธุรกิจที่เราช่วยกันทำ แต่เขากลับเย็นชาและบอกว่านี่เป็นความผิดของฉัน เป็นไปได้ไง ฉันยิ่งเห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆว่าเขาเริ่มเย็นชากับฉัน เขาเริ่มอยู่โดยไม่มีฉันมากขึ้น สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บของไป ระหว่างเราจบแล้ว เขาพูดงั้น ผมไม่อยากยุ่งกับคนโกหกแล้ว ฉันร้องไห้ตลอดคืน ฉันรู้สึกเศร้ามากที่มองลาฟผิดไป และฉันด่าตัวเองทุกวันที่โง่ได้ขนาดนี้ ฉันต้องออกจากเพนท์เฮาส์กลับไปอพาร์ตเมนต์เล็กๆ โชคดีที่ร้านพิซซ่ายังรับฉันทำงาน การกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนั้นมันยากมากๆ ฉันกินของหรูแล้วก็ซื้ออะไรแพงๆไม่ได้อีกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ฉันอายตัวเองมากๆ เพราะว่าที่ฉันทำกับชอนแบบนั้น ฉันหักหลังเขาและทิ้งความดีทุกอย่างที่เขาทำให้ฉัน ฉันหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลย และวันหนึ่งฉันเลยตัดสินใจตามหาชอนแล้วก็ขอโทษเขา แม้ว่าเขาจะไม่ยกโทษให้แต่ฉันก็ต้องลอง แต่ปัญหาเดียวคือฉันไม่มีเบอร์หรือว่าที่อยู่ของชอนเลย แต่แล้วฉันก็จำพิซซ่าที่ส่งให้เขาตอนได้เงินก้อนแรกมา ที่อยู่เขายังอยู่ในมือถือฉันอยู่เลย ถึงจะยากหน่อยแต่ก็หาจนเจอ ฉันโบกแท็กซี่แล้วก็ไปบ้านชอน เมื่อไปถึงก็มีผู้หญิงหน้าเศร้ามาเปิดประตู สวัสดีค่ะ ฉันมาหาชอนค่ะ เขาออกมาไม่ได้ แต่ว่าเธอเข้ามาก่อนนะ ฉันหัวใจกระตุก เธอพูดถึงอะไรนะ่ะ ฉันเข้าไปในบ้านแล้วก็ได้เจอเขา ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมชอนไม่อยากให้ฉันเจอเขา เพราะว่าเขานั่งรถเข็น มีอุปกรณ์ทางการแพทย์มากมายติดตัวเขาอยู่ แล้วมีคอมอยู่ข้างหน้าเขา เป็นอย่างเดียวที่เชื่อมต่อเขากับโลกภายนอก ชอนมองฉันแล้วก็ยิ้มให้ น้ำตาฉันไหลอาบแก้มทันที ฉันเข้าไปหาเขาแล้วก็ขอให้เขายกโทษให้ ชอนเขาถึงกับนิ่งไปเลยละค่ะ เขามองฉันด้วยความดีใจและพูดว่า ผมไม่เคยโกรธคุณเลยนะมอลลี่ แต่ยังไงซะเรื่องนี้ก็ไม่จบแค่นี้นะคะ ชอนกับฉันเริ่ม stream ด้วยกันอีกครั้ง แต่คราวนี้เรา stream พร้อมกัน ทุกคนจะได้เห็นแรงใจในการใช้ชีวิตของชายคนนี้ กดติดตามช่องนี้ กดปุ่มกระดิ่ง แล้วมาทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยกันนะคะ